นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส AE15 นะครับ ถ่ายดีมากครับ วันนี้ลมดีครับ เลยจะมาเทสครับผม เอามาเทสใหม่นะครับ พอดีตัวนี้จะเป็น ขนาด1.20 เมตรนะครับ แต่ตัดช่วงหัวออกให้เป็นขนาด 115 เซนนะครับ แต่ปีกขาสนูก็เป็น 120 เซนครับผม เพราะว่าเพื่อที่จะง่ายในการจัดส่งนะครับ เพราะว่าไปรษณีย์แถวบ้านผมเขารับส่ง แค่ขนาด 115 เซนนะครับ แต่ราคาก็ เท่าเดิมครับผม ก็ถือว่าไม่แพงครับสำหรับว่าวจุฬา กว่าจะ เทสโอเคแต่ละตัวนะครับ กว่าจะทำเสร็จด้วยครับผม ปล่อยเชือกก่อนนะครับ ตัวนี้สายดีมากครับสนูลั่นครับ สนูลั่นครับสายดีด้วยครับผม ขอแค่มีลมแรงๆครับจัดได้เลยครับ ขออนุญาตปล่อยเชือกนะครับ ปล่อยเชือกก่อนนะครับ โอ้ ขึ้นดีครับ วันนี้มันเทคคนเดียวนะครับ ไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะครับ ขออนุญาตปล่อยเชือกครับผม ไม่มีที่ตั้งกล้องด้วยครับ เดี๋ยวลองตั้งตรงนี้ดูนะครับ ขออนุญาตปล่อยเชือกนะครับ ปล่อยยาวๆเลยครับ ลมแรงครับลมแรง เทสลมแรงครับ ดูนะครับโดนลมบนแรงครับลั่นแล้วนะครับ ลั่นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นตัวหรือเปล่านะครับ ขึ้นตรงหัวเลยครับ เดี๋ยวจะปล่อยเชือกต่อนะครับผม ขึ้นสูงไปแล้วครับเดี๋ยวปล่อยเชือกก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นตัวหรือเปล่านะครับ สำหรับผมมองในกล้องไม่ค่อยเห็นนะครับมันมืดแดดมันร้อนครับ สนูดังเพราะครับผม หลุดมือครับผมเชือกดีครับเหยียบทัน โอเคครับผมขึ้นดีมากครับสนูลั่นถือว่าเทสผ่านครับ นะครับลมไม่ค่อยนิ่งครับช่วงเช้า ถ้าเป็นลมกลางคืนลมตอนเย็นเนี่ยครับโอ้โหลั่นเลยครับ มันจะมาต่อเนื่องนะครับ แล้วมันจะแรงกว่า ในแอปด้วยครับ บางทีบอกว่ามี8มี9เงี้ยครับความแรงลม อาจจะถึง12 13เลยครับเมื่อคืนนี้ก็ลั่นไปเลยครับ โอเคนะครับผม แต่ลมยังถือว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นช่วงบ่ายน่าจะแรงกว่านี้ครับ วันนี้จะมี test อีกประมาณ5ตัวครับ ที่ต้องเอามา test ใหม่ครับ ให้เป็น115ไปแล้วครับ เนี่ยครับจะมีช่วงแรงช่วงเบาเงี้ยครับ ลมไม่นิ่งครับช่วงเช้า แต่ถ้าเจอลมแรงไม่ต้องห่วงเลยครับลั่นครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ